สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนั่นเองนะคะก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของตัวคุณเองคนเดียวจริงๆนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบานะคะ ไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ไพ่พระมาเลยนะคะ สองไม้เท้าค่ะ หนึ่งดาบนะคะ แปดดาบค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ 10 ดาบนะคะ Tower ค่ะ 7 ดาบค่ะ 1 ไม้เท้านะคะ และเอาคำของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในเดือนนี้ โอ้โห มีแต่ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากนะคะ แต่โชคดีที่อะไรรู้ไหม โชคดีที่มีไพ่ พระขึ้นมาในตำแหน่งตัวคุณ ตัวตนของคุณเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณก็คือไพ่ พระไพ่ Hierophant นะคะและเป็นไพ่ Tower นะคะ ในเดือนนี้ค่ะตัวคุณนะคะต้องคงสติของตัวเองมากๆไม่อยากจะบอกว่าในเดือนนี้มีปัญหาเยอะแยะมากมายเข้ามากระทบนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันโดยที่ตัวคุณอาจจะไม่ตั้งตัวตั้งใจแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ทันตั้งตัวนะคะมีปัญหาต่างๆมีเรื่องราวต่างๆจะเข้ามากระทบนะคะกับตัวคุณ จะเข้ามาทำให้คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีที่มันขมุกขมัวคลุมเครือนะคะที่มันแบบว่ามืดแปดด้านนะคะอะไรก็ตามที่ เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆกำลังจะผ่านพ้นเปลี่ยนผ่านไป สิ่งที่ดีการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตกำลังจะมาแล้วจริงๆในเดือนนี้ขอให้คุณนะคะเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจนะคะ รับมือมันอย่างมีสติเนาะสำหรับในเรื่องงานนะคะของชาวราศีกันลัคนากันการงานของชาวราศีกันลัคนากันที่นะคะว่างงานตกงานกำลังหางานอยู่ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะงานใหม่ที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นงานที่เขาเรียกว่าใครที่บนบานศาลกล่าวไว้ทุกที่ทุกทางนะคุณได้แก้บนแน่นอนนะคะคุณได้แก้บนแน่นอนนะที่คุณบอกว่าไปบนอยากจะได้งานตรงนู้นอยากจะได้งานตรงนี้สมัครงานไปหลายที่แล้วไม่ได้เลยได้แน่นอนค่ะได้แน่นอนเดือนนี้คุณได้แก้บนแน่นอนนะคะเดือนนี้คุณจะได้เริ่มงานใหม่ มีโอกาสจะได้เริ่มงานมานะคะโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่มีเข้ามาแล้วนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ สำหรับนะคะคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะโอ้ยปัญหาเข้ามานะคะเหนื่อยท้ออยากจะทิ้งแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วก็แบบไปตายเอาดาบหน้าอยากจะลาออกวันละหลายๆหนหลายๆครั้งนะคะ อยู่ที่เดิมมานานนะคะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเงินเดือนก็ไม่ขึ้นโบนัสก็ไม่ได้ตำแหน่งก็ไม่เลื่อนนะคะ อยู่มานานแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะตัดสินใจ แบบว่าไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วลาออกเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้อยากจะให้มีสติเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนถ้าหากว่าคุณจะออกจริงๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆคุณก็ต้องหาช่องทางนะคะหาแผนรองรับนะคะ การงานของคุณไว้อย่างเช่นคุณอยากจะออกจริงๆอ่ะอดทนก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินใจแบบกระทันหันทันด่วนโดยที่ยังไม่มีงานรองรับนะคะตรงนี้นะให้นะคะให้หางานใหม่ก่อนได้งานใหม่แล้วค่อยลาออกนะคะตรงนี้เนาะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆอย่าตัดสินใจแบบกระทันหันอย่าใช้อารมณ์นะคะ มีสติมากๆมีสติควบคุมอารมณ์ของตัวเองมากๆนะคะ สำหรับนะคะ คนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้างานนะคะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ก็ตามในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์โอกาสนะคะที่นะคะคุณจะตัดสินใจนะคะ ล้มเลิกธุรกิจ เก่านะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นไพ่บอกว่านะคะเป็นการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า แต่การจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นั้นเริ่มต้นธุรกิจใหม่นั้นนะคะ ต้องนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะการที่คุณจะ เขาเรียกว่าล้ม เปลี่ยนแปลง ผลิตภัณฑ์สินค้าบริการหรือธุรกิจของคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะคุณต้องวางแผนมีการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะอย่าคิดแต่จะบอกว่าเอออันนี้ไม่ดีแล้วว่า ไม่ทำละ ไปทำอันอื่นดีกว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนนะคะ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำอยู่นั้นนะคะถ้าหากว่าคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะแก้ไขจุดที่มันไม่ดี ปรับปรุงให้มันดีขึ้นแบบนี้เป็นการ reuse นะคะให้มันดีมากกว่าเดิม reunion ให้มันดีมากกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีแผน1แผน2นะคะต้องมีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะมีสตินะ สำหรับนะคะ เขาเรียกว่า บุตรไม่ใช่บุตรสิบริวารลูกน้องบริวารนะคะในเดือนนี้นะก็จะเขาเรียกว่าดื้อหน่อย จะดื้อหน่อยนะคะ อยากจะให้คุณเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะเนาะแล้วก็อย่า คือลูกน้องอาจจะดื้ออาจจะไม่ค่อยฟังอาจจะแบบว่า ดื้อเงียบบ้างหรือว่าอาจจะแบบดื้อๆแบบไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้คุณนะคะค่อยๆปรับนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจาปรับทัศนคติ กับเขาคือเขาเรียกว่าใช้พระคุณและพระเดชควบคู่กันไป นะคะแบบนี้จะดีกว่าแก้ปัญหาแบบนี้จะดีกว่านะคะเป็นการตักเตือนก่อนอย่าเพิ่งบอกว่าเอะอะไล่ออกเอะอะไล่ออกเอะอะด่าอะไรเงี้ยไม่ดีนะคะอย่าทำนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีกันลัคนากันโอ้การเงินมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะใช้เงิน นะคะแบบกระทันหันนะคะการใช้เงินของคุณ1จะเป็นการใช้เงินเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ2นะคะใช้ไปกับการต่อเติมซ่อมแซมนะคะสิ่งที่มันพังสิ่งที่มันชำรุดนะคะนะตรงนี้นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับของพวกนี้นะคะ อย่างอื่นนะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพนะคะมากๆนะคะแล้วก็อุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนาะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะการเงินจะได้มาจากการเขาเรียกว่าทำงานนะคะได้มาจากการตั้งใจทำงานเท่านั้นนะคะสำหรับในเรื่องราวของโชคลาภลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่มีเข้ามานะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะอยากจะให้ใช้เงินที่จะนำไปเสี่ยงโชคพวกนั้นนำมาทำบุญเพื่อที่จะเสริมดวงดีกว่านะคะการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะ1ทำบุญเกี่ยวกับ การสร้างนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสร้างพระนะคะหรือนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับคนป่วยโรงพยาบาลบริจาคเลือดนะคะบริจาคโลหิตนะคะบริจาคโลงศพบริจาคเขาเรียกว่ามูลนิธินะคะที่เกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำมากๆมากกว่าการทำบุญทำทานก็คือนะคะการสวดมนต์ภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นเกราะคุ้มกันป้องกันให้กับตัวคุณเองไพ่พระขึ้นมาชัดเจนมากๆนะคะอยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะทุกวันทำมากทำน้อยขอให้ทำไพ่ออกมาแล้วแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่คุณทำบุญทำทานนะคะหรือสวดมนต์นะคะต้องกรวดน้ำทุกครั้งอุทิศให้กับตัวเองนะคะให้กับเทวดาประจำตัว บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีกันลัคนากันให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าโรคท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะปวดท้องนะคะกินอาหารแล้วท้องร่วงท้องเสียท้องผูกนะคะอาหารเป็นพิษต่างๆเนาะระมัดระวังนะคะอีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอุบัติเหตุต่างๆการตกจากที่สูงนะคะปีนบันไดนะคะ ตกจากบันไดตกจากแบบสอยมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยตกต้นมะม่วงตกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยลื่นล้มตกจากที่สูงอะไรประมาณนี้ระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าปวดตั้งแต่ ปวดหัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังปวดเอวบั้นท้ายก้นกบ ลงไปถึงขั้นสะโพกขาเลยนะคะตรงนี้มีเกณฑ์มีโอกาสถ้าหากว่าใครที่ป่วยอยู่แล้วมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ผ่าตัด นอนพักยาวๆไปได้เลยก็มีนะคะตรงนี้เนาะก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งภูมิแพ้โรคไข้หวัดอากาศเปลี่ยนแปลงตรงนี้ระมัดระวังด้วยนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งของการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกันลัคนากันก็คือการ ถวายหลอดไฟ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะนะตรงนี้คือการเสริมเข้าไปเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้เนาะ สำหรับในเรื่องของความรักชาวราศีกันลัคนากันนะคะเดี๋ยวมันจะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะคะชาวราศีกันลัคนากันสำหรับคนโสดโสดโสดสนิทเลยนะชาวราศีกันลัคนากันโสดต่อไปค่ะ <laughs> คนโสดโสดต่อไปนะคะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะ มีคนรักมีความรักนะคะ สำหรับนะคะคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลิกล้มความสัมพันธ์นี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะ ให้ระมัดระวังการไม่เข้าอกเข้าใจ อยากจะเอาชนะค้าคานนะคะ รู้สึกว่าเขาเรียกว่า ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว ปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบนะคะ ต่างคนต่างไม่คุยกัน ตรงนี้นะคะ ระมัดระวังนะ ให้นะคะ หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษากัน คุยกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ระมัดระวังอารมณ์คำพูดนะคะ จะทำร้ายจิตใจกัน โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่า เอ้ย คำพูดของเราเนี่ย มันทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทนะคะ ระมัดระวังการ เขาเรียกว่าปัญหาเล็กๆจะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ